Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night.
สวัสดีพี่น้องที่ชอบเล่นเกม ROV กันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชนสเต็ปโยก Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผม แล้วคลิปนี้ผมจะมาเล่น Florentino skin เหมากระดานนะครับผม Glazed กะชื่ออะไรวะ Glass World Glazed World เออเอาที่สบายใจนะครับผมเรียก Glazed World แล้วกันนะ Glazed World เออเอา skin เทพมังกรนะครับผม แล้วเกมนี้เนี่ยทีมตรงข้ามดับฮายาเตะมาชนเลนกับผมนะครับ คือเขาต้องการเอามาแก้ทางผมโดยเฉพาะเลยนะ คลิปนี้ก็เลยจะเป็นการสอนเทคนิคการชนเลนกับฮายาตุนะครับผมมาดิยังไงฮายาเตะว่าไงครับ flicker ใช่ไหมจะ flicker อ่ะอืมเสีย flick นะนะเป็นไงครับ การชนเลนกับฮายาเตะเนี่ยมันก็ไม่ยากนะครับผม ง่ายๆเลยคือถ้าเราเจอมันอยู่ตรงหน้าแบบนี้นะครับ เราอย่าไปเล่นกับมันนะครับผมโยกไปก่อนนะโยกหลอกมันนะครับผมมันก็ skill หนึ่งมันนะคือมันต้องเป็นเส้นตรงอยู่แล้วไงเราก็ step โยกไปนะครับผม เราถึงจะไม่โดนดาวกระจายนะเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรนะครับผมคือถ้ามันเคลียร์ creep นี่เราก็ยืนอยู่ในพุ่มเฉยๆนะครับรอมันเคลียร์แล้วก็รอมันไปนะครับผมเราต้องมีของนิดนึงนะเพื่อจะตบมันนะถ้าเราเล่นแบบใจร้อนเราก็จะอาจจะแตกได้นะครับผมต้นเกมนะชิ้นแรกรองเท้าเกาะนะครับผมกัน damage หน่อยแล้วเหมือนตรงกลางทีมต้องการผมนะครับผมแล้วจังหวะนี้ลิงไปเติมแล้วผมมาแล้วครับฮายาเตะเหรอมาเลยครับแล้วผมยังอยู่นะครับปาดอกเข้ากำหม่อมไปฮายาเตะฮายาเตะจูกเหรอแตกไปหนึ่งตัวนะครับโอ้โหแม่งเอ้ยเซเนียลนี่เมื่อกี้ผมน่าจะแบบกด skill สองแล้วก็พุ่งไปเก็บดอกอะมันไม่ได้ไงผมนึกว่า passive มันเข้าตัวนะครับผมทรงไม่ค่อยดีแล้วว่ะสกอร์ทีมตอนนี้หนึ่งต่อแปดโอ้โหโดนอะไรขนาดนั้นครับเนี่ยนี่อ่ะต่อไปก่อนเป็นไงโดนทีนึงเกือบครึ่งหลอดนะครับผมผมก็เหมือนกันนะเออคืออย่าให้มันยิงฟรีนะครับผมพยายามโยกหลบนะพยายามโยกหลบดาวกระจายมันไว้นะครับผม เล่นฟอร์เรนก็ต้องแบบพิ้วๆนิดนึงนะครับ พยายามเก็บ creep เก็บเอ่อ object ให้ได้มากๆนะครับผม creep lane จะปล่อยให้เสียฟรีนะตายแน่นอนจังหวะนี้ เรียบร้อยไม่น่ารอด เฮ้ยลิงมา flick ออกก่อนนะครับผม อย่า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 เออมึงไปตี creep มันสวยงามเพื่อน แม่เกือบนะ เดี๋ยวเรากลับไปรีเลือดก่อนนะครับผม แหมถ้าลิงมันกระโดดมาอีกทีนึงผมน่าจะเรียบร้อยนะสงสัยเขาจะรีบกดเกินไปนะ ถ้าเขาวิ่งมาอีกแป๊บนึงนี่นะเขาน่าจะฆ่าผมได้นะครับผม สงสัยลิงตัวนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่นะเขาเรียกอยากเล่นเฉยๆนะครับผมเออ บนบวกกันยับเลยว่ะฮายาเตะไปอยู่บนนะครับ ได้เวลา ฮีโร่นะครับผมตีป้อมล่างก่อนนะครับ โอ้แล้วป้อมบนหายไปแล้วนะครับผมตอนนี้ น่าจะเสร็จสจวตนะครับ เราเพื่อนเราแตกเราก็ต้องทำอะไรสักอย่างนะเพื่อแลก เฮ้ยแล้วมันกดยอมแพ้ทำไมอ่ะโอ้โหใจเย็น เกมยังไม่จบเลยมันจะรีบกดยอมกันไปไหนวะ โอ้ จะทะเลาะกันทำไมเนี้ย เอาละใส่ด่ากันแล้ว เฮ้ยว่าไงโจ๊กเฮ้ยโอ้โหแล้วกวนติไปไหนวะน่ะ ไม่เป็นไรครับยังปาดอกเข้าหัวอยู่ตาย ตายแน่นอน อันติไปไหนวะ ว่าไง อืมกาละอืม โอ้โหกาละยก โอ้โหแล้วลิงกระโดดมาพอดีแล้วผมอยากกดดาบก่อนนะครับผมแล้วฟิกก่อนนะครับ เออเซเนียลอย่ามาดิก็มาดิครับเจอสเต็ปโยกหน่อยเป็นไงแล้วจะปุ๊บปุ๊บปั๊บจะฮึว้าฮูว้า ยังไง อือหือฮายาเตะแม่ง แม่มันโผล่มาจากไหนวะน่ะ เกือบนะครับผมเฮ้ย ไอ้นี่มันเอานะ ดีนะนิ้วผมไวแม่ไม่งั้นนี่เป็นปุ๋ยนะครับผม ยังดียังมีอันติให้กด หนีออกมาอีกทีนะครับ ถ้าไม่มีคีปตัวนั้นนี่ผมไม่น่ารอดนะ ยังถือว่าเรายังมีดวงอยู่นะแต่สกอร์ทีมก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะตอนนี้ ป้อมก็ ค่อนข้าง เออป้อมกลางเราหายว่ะ เพนบอกขอฟาร์มก่อนนะครับผมอืม แล้วลิกเตอร์ทำไมไม่ไปเล่นกับ carry วะนะมาเล่นกับผมทำไมวะ แต่ก็ดีละ เอาให้ช่วยรับรับ damage นะเออ เทลบอกแจกกันขนาดนี้เออด่ากันเข้าไปเออดีดีดีเพื่อน เราจะเป็นผู้ชมที่ดีนะครับผม เพื่อนพิมพ์อะไรเราก็ผมอยากจะพิมพ์นะ แต่ไม่พิมพ์ดีกว่า อะไร เซเนี่ยเอ้ยปาไปไหนวะน่ะ ดอกแม่ง bug นะครับผม เอมัน เกมเขาแก้ยังครับไอ้ที่ว่า damage มันไม่เข้าเซเนียล แต่ผมเห็นมันมีแต่ damage ขาวอะ damage สีแดงไม่มีเลยนะ แสดงว่ามันยัง bug อยู่ใช่ไหมครับ น่าจะใช่นะ ต่อไปผมจะออกเป็น item สูตรนะครับผมเขาเรียกออกของรัดนะ เราไม่จำเป็นต้องออกของใหญ่นะครับผมปาดอกเข้าหัวแบบนี้ลำต่อเลยหยอกไปก่อนนะครับผมแหมมันมีโจ๊กนะ อู้โดน stun อู้ยอะไรนะวะเนี่ยโอ้โหดอกดอกอยู่ไหนโอ้โหแม่งโคตรหนืดแต่กูโดนอะไรวะ โอ้ ช็อตนี้โชว์เลยโชว์โง่เลยทีนี้ อะไรวะเนี่ยทีมมันสู้ไม่ได้เลยเลยวะ มันสู้ได้นะไว้ผมว่า roam ออกของอะไร เออ roam ออกของอะไร roam มันออกของ damage นะครับผมมันไม่ได้ออกแบบ ออกล้างนะจริงๆน่าจะออกล้างมันมีแอสเซนกานะครับผม ออกล้างออกโลก็ได้นะครับจังหวะนี้แล้วฟอร์เรนผมไปแล้วนะครับปาดอกเข้าหัวแบบนี้ต้องมีคนตายอย่างแน่นอนอุ้ยมันตายยากยังอะ โอ้โหโจ๊กแม่งยิงฟรีโอ้โห ทีมผม damage อยู่ไหนครับเนี่ย เออเอามันเออตีมันไปเออเอามัน แม่เมื่อกี้ผมตายโจ๊กว่ะ โจ๊กแม่งซอยฟรีเลยว่ะ ผมรับอยู่คนเดียวเลยเมื่อกี้เพื่อนแม่งอยู่ไหนไม่รู้นะครับผม โอเคครับหมัดเฮอร์คิวลิสผมมาแล้วนะ ไอ้พวกนี้มันต้องเจอ item สูตรผมนะเวลาโดนลุมเนี่ยมันต้องเจอผมแล้วผมจะขึ้นเป็น เกาะสะท้อนนะครับผมชิ้นสุดท้ายนะ ชิ้นใหญ่ยังไม่อุ้ย flicker ไม่โดนนะครับตกแต่ตอนตาตายอยู่นะเออแต่แต่แต่บลิ้นพันกันแล้วบร บรเอออายา โอ้โหหนืดโอ้โหเดินไม่ออกโอ้โห เจอฮายาเตะเนี่ย ต้องดักนะครับผมหรือไม่ก็หาจังหวะแบบชิงคีปเข้าไปหามันนะครับแล้วแปะ ulti ให้โดนนะครับผม ไม่งั้นเราจะเดินไม่ออกแบบเมื่อกี้นะครับ วิธีชน เลนกับฮายาเตะ วิธีรับมือฮายาเตะก็ ประมาณนี้ครับผมเพราะว่าฮายาเตะยังไงมันต้องออกของ slow อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้น เราต้อง ulti ให้โดนเท่านั้นนะครับผมเราถึงจะตบมันได้นะ แต่ฮายาเตะตัวนี้แลไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่นะครับผมถ้าเจอฮายาเตะช่ำๆนี่เราจะ เล่นยากกว่านี้นะเพราะมันจะกดเรายับเลยนะ เอ้ยมันหลุดนี่มาปาดอกเข้าหัวเนี่ยดูดิ แสดงว่ามันยังบั๊กอยู่นะครับผมผมเห็นมีแต่ damage ขาวนะ damage สีแดงไม่มีเลยนะครับผม เออ แต่ว่า damage ขาวมันก็ยังพอเข้าอยู่นะเพราะว่ามันเป็น damage จริงไง damage แดงไม่มีทำไมเขาไม่ปรับสักทีวะหรือ จี เอ็ม เขา เขา nerf ฟอร์เรนทางอ้อมวะผมไม่เข้าใจวะ ผมสังเกตหลายทีแล้ว ผมตีมัน damage แดงแม่งไม่ขึ้นเลยเออแม่งขึ้นแต่ damage ขาวนะ ตรงกลางมาแล้วครับผม เอ้ย มัน warp นี่ผมปาดอกขาดไปก่อนนะ ตายแน่นอนช็อตนี้ ฟิกไปไหนครับ เรียบร้อย หัวแตก ยังไงข้างล่างมาเพื่อนเกาะสะท้อนมาแล้วนะครับผม ไอ้สองตัวนี้ damage แรงๆเนี่ยเดี๋ยวรู้จักนะฮะ เออ เกาะสะท้อนเนี่ยค่อนข้างช่วยได้เยอะนะครับผม ถ้าเจอไอ้พวก true damage ไอ้พวก damage แรงๆไอ้ burst แรงๆเนี่ย มันตีเราเนี่ยมันจะเจ็บเองนะ เพราะว่าเลือดเราเยอะอยู่นะครับผม เฮ้ย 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 กาละ ulti ไปก่อนครับผม ยังไงจังหวะนี้ โจ๊กปาดอกเข้าหัวนะครับผม แล้วผม flicker ตามไปแล้วผมกดดาบขึ้นมานะครับ เรียบร้อยหมดตี้ครับผม แล้วลิงจะเกิดนะ ตีป้อมก่อนเพื่อน โอเค เราได้ป้อมนะครับ ตอนนี้ลิงเกิดมาแล้วนะ เออ เทลเอาเลยล่อมันมา เดี๋ยวกูช่วย เซโดดมาอย่างนี้แล้วผมแปะ ulti โดนนะ ปาดอกเข้าหัวลำขาป้อมไปเลยครับ รู้จักชนสเต็ปโยกอ่ะเปล่า ฮัลโหล พี่มีเกาะนะ ฮัลโหล มาเดหมัดพี่เด้งมาแล้วนะ อีโอ้โห พลาดพลาดแหมมา มาเก็บดอกหลัง เอาแต่แต่ยังได้อยู่นะ ไม่กลับบ้านนะ เอาเอาไม่กลับไปรีเหรอ ลำเลยครับผม ลำในป้อมไปเลยครับ เราอย่าไปกลัวเพื่อนเราอยู่นะ เรามันของแท้อยู่แล้ว ตายได้นะครับ เพื่อทีมนะ แต่ว่าทีมก็ต้องช่วยด้วยนะครับ ไม่ใช่ให้กูลำอยู่คนเดียว ฮัลโหล เออ แหม เป็นไงครับ หมัดเฮอร์คิวลิส ไอเทมสูตร ที่เคยเป็นตำนานนะครับ แต่ปัจจุบันไม่ค่อยมีคนออกนะครับผม สำหรับผม ออกแทบทุกเกม เออ ไม่รู้ว่าผมเจอตัวอะไร ผมออกทุกเกมอะ ไอเทมชิ้นเนี้ย ผมว่ามันค่อนข้างมีประโยชน์นะ เวลาเราจะตายเนี่ย ถ้าเราลำสามารถลำได้แบบทุกดอกเนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างมีประโยชน์นะครับผม คือเอาง่ายๆนะ เราได้พอได้สวนบ้างนะ อืม เราจะตายเงี้ย คือลำแบบ ลำลำอยู่เราจะตายเลือดโล่เด้งขึ้นมาปุ๊บ กว่าเพื่อนเราจะมาถึงเนี่ยเราก็สามารถยื้อได้แป๊บนึงนะครับ แล้วทีมตรงข้ามเลือดก็จะโลแล้วทีเนี้ย ให้เพื่อนมาปิดสกอร์ได้นะครับผม damage หนึ่งแสนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิว skin เหมากระดาน Florentino Glazed World นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับ ผมก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับผม สำหรับวาจาใดไม่สุภาพก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ รักทุกคนเหมือนเดิมนะครับผม จุ๊บจุ๊บ